เจ้าภาพ ไหนใครเจ้าภาพวันเกิดใคร
지수 지수 생일
ยิซู ยิซูใช่งี้
네
ไหนร้องเพลงให้ตัวเองนี่
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 나는 황지 수
ครับเคบาวเก่งแม่เลย
황 지수 황지수
โอ้ very good เก่งมากอันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ยแน่แน่แน่
엄마 조심 엄마 조심 꽁 머니กินไม่ได้มาแล้วก่อนมานี่ปลา
อืมแน่ อันนี้ปลาลุยสวน
นี่กุ้งอันนี้นี่ปู
อันนี้ยำปูมา
มี
อันนี้ฝีมือใครเอ่ย
จิ พ่อ
ฝีมือป้าป้า
อาจารย์เคบ
สลัดผลไม้จ้าเห็ดแจ่วห่อนค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่จ้า
นี่แจ่วห่อนแจ่วห่อนมาเด้อมาเด้อน้ำ
ไม่จ้า
음,
จิ้มจ้า
คักแต่ของใครเนาะ
เฮีย
นี่นี่
지수 생 일
아,
지수 해
ของใคร
야, 불러 줬잖아.
볼 때
ของใคร
ที่สุ
콩
ของใคร
콩지수
ฮะ
อะไรอะเอากล้องเขามานำ
กินเขาเนาะ
อะ
คุณแม่วะนี่เอ้า
อันเด
ครับ
อะ
이소 저 안 돼, 안 돼, 안 돼, 안 돼.
อันเด เมื่อเด
กำลังมา
อืมกำลังมาหรือว่าท่านมา
อาจารย์
กันมากำลัง
대충 간다 대충 간다
นี่นะเพื่อน
มันเกิดไปเนาะนี่มันเกิดที่แม่มันเกิดแม่จ๋าซะนี่
วันเกิดใครก็ไม่รู้
นั่นไม่ใช่
ของใคร
ของจีซู
แม่นบ่
ครับใครอยู่ครับ
เฮ้ย
คงไม่จะไม่ใช่
รอนานัดก่อนนานัดมายังนานัดอ่ะ
ไม่ใช่หน่อย
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวมาปิดให้เดี๋ยวมา
ไม่ใช่หน่อย
เดี๋ยวทานทานน็อตก่อน
ปิดให้ รอนานัดก่อน
ทานน็อตก่อนนะคะ
นัดชาร์จตลอดเลย
มามาปิดไฟ
เออเดี๋ยวก่อนอยู่รอนานัดก่อนเออปิดรอปิดรอปิดรอ
ปิดโลกก่อน
เออปิดรอ
เฮ้ ย
เดี๋ยวเพิ่งร้องนะ
มันก็ยัง
ยังยังรอนานัดก่อนเฮ็ดจังสาแล้วบอกกันนี่
จากแล้วมันลอยไปก่อน
ไปก่อน
มันกินเบียร์อยู่ป๋องหนึงมัน
น้ำน้ำน้ำ왜 지금 안 본 거야?
มันย่างออกมาไปนะ
บ่แล้ว
เอา
한번 줘.
ท่านยางมาเลย
왜 친구 친구 친구가 왜 안 나와요?
นันนั้นไม่มา
เดี๋ยวร้านนะครับก่อน
나나나 나 빠요
มัน ไปทาเดน
มันก็กินเบียร์อยู่
타네 마나나 빨라우
เร็วๆไปเรียกสิจีจะตัวเองต้องไปเรียกเองนะ ไปดึงแขนมาเลย
เอ้ย
ไม่ได้
ทำไม
ตายเลย พี่พงมี
พี่พงษ์พี่พงษ์อยู่ไหน
อยู่ใส่พี่พงษ์
พี่เผามีพี่เผามีกินแค่
มันก็ตาย
ได้มีพี่เผา
นี่ไง พี่พงษ์
เอาจะพาไปเรียกนานะสิ
พี่พงนี่ไง พี่พงนี่ไง
พี่ซูไปเรียกนานัดแล้วก็นั่นมาแต่เป็นเนี่ย
ไม่เนาะ
เรียกโทรศัพท์ไปดู
มันแต่งตัวไปสุดนะ
แดงแล้วมันออกมากินเบียร์อยู่
ชูชิมชูชิม
마 아빠 무슨 음악이 뽀뽀할 거
อันน่ะเห็นไหมแต่ก็เปิดเปิดปิดปิดอยู่
와,
กลัวอีหยัง
와 비퐁 비파오.
ของคนนั้นมากเลย
To you. Happy birthday to you.
อ่ะอย่าทำสิ อย่าทำสิ
เอาเอาของให้แล้ว
Happy Birthday Happy birthday Happy birthday to you.
โอ้ยคือบ่
ยังยัง
오.
เพลงรอบเดียว
โอ้ยลองเพลงเขาจบอยู่
อ่าเปิดไฟ เปิดไฟ
아, 지수.
โอ้ยลองเพลงเขาจะจบอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ ย
지 수 칼지.
ย โอ้ย
오,
โอ้
นั่นนั่นนั่น
이게 나도
ยตึกโอ
ลูกแล้ว
누르면 안 돼요.
ว
자,
โอ้ย
강지수
ว้าใครซื้อเค้กให้เอ
칼. 헤 이,
่ย
지수 칼, 칼.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
응, 오케 이.
หมุนเค้กหมุน
으아.
ว้า
No! My kid. No!
어이, 잠깐 잠
เอา
เอาเอาเอาให้
깐 잠깐 잠깐 잠 깐.
เอาถ่ายคลิปนั่นนี่
ทางอากินด้วยสิ แล้วพอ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 แล้วลุงมาได้มาได้แล้วโอเค
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
stop stop โอเคเก่ง ขอบคุณครับก่อน
มามา
อันนี้
อ้าว
เอาขอบคุณครับยังไงขอบคุณครับ
อืม
เอามา
เอา
ขอบคุณครับ
โปก่อน
โป๊กก่อนนั่นนะโป๊กก่อน
คนนั้นก่อนครับ
มาม่ากินปู
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
กินปู.